สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็รับน้องใหม่เข้าบ้านกันอีกแล้วนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ ชื่อว่าบานชื่นค่ะทุกคน ซึ่งบอนสีบานชื่นนะคะ มีลักษณะเป็นบอนใบกลมนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีขาวนะคะ นี่แบบนี้นะคะ กระจายอยู่บนใบนะคะ อันนี้เพิ่งได้รับน้องมานะคะ ก็วันนี้ได้ไปเดินตลาดนัดนะคะ แล้วก็ไปเจอบอนสีต้นนี้นะคะ คือแบบว่าอยากได้มานานแล้วนะคะ จะเป็นบอนใบกลมนะคะ แล้วก็จะมีแข้งแบบนี้นะคะ สีนะคะ สีจะออกแดงเข้มนะคะ แดงเข้ม ถ้าแบบว่าฟอร์มใหญ่ๆนี่สวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอฟาร์มอยากได้นะคะ ตัวเองยังไม่มีก็เลยต้องหาเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ บอนสีราคาค่อนข้างถูกลงเยอะมากนะคะ ตัวนี้เราได้มาในราคาสามร้อยนะคะ ทุกคน ก็ฟอร์มใหญ่มีประมาณห้าใบได้แล้วค่ะนี่ค่ะ แต่ข้อสำคัญนะคะสำหรับการซื้อบอนสีหรือว่าสั่งบอนสีมาจากที่อื่นนะคะ สำหรับเราคือเราจะแยกบอนสีออกมาก่อนนะคะ เราจะไม่วางปนกับบอนสีของเรานะคะ เพราะว่าเราเคยเจอปัญหามาแล้วนะคะ คือการที่แบบว่ารับบอนสีมาจากสวนอื่นนะคะ และไปเจอตัวไรแดงนะคะ ติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะแยกบอนสีนะคะ ดูอาการดูดินนะคะ ว่ามีตัวอะไรหรือว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งเอามาวางปนกับบอนของเรานะคะ ว่าเราเคยเจอมานะคะ เอาไปวางรวมกันแล้วเผอิญว่า รามไปต้นอื่นที่เราไม่เคยเป็นนะคะเพื่อนๆ ไปโดนต้นบอนสีของเรานะคะ แล้วก็เลยลามเยอะมากนะคะ เราก็เลยหาวิธีกำจัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาได้บอนสีมาใหม่นะคะ หรือว่าสั่งออนไลน์มาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ควรที่จะแยกบอนสีออกมาจากกลุ่มที่เราจะวางก่อนนะคะ แยกออกไปก่อนเลย แล้วก็เช็คดูดินนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาเช็คดูดินด้วยนะคะ เพราะว่าดินที่เขาปลูกมาให้เรานะคะ จะมี ความฉ่ำมากนะคะ นี่เห็นไหมว่ามีความฉ่ำมาก แต่ว่ารากนะคะ เช็คดูแล้วว่ารากเดินดีนะคะ แต่หน้าดินนะคะ มีความฉ่ำ แล้วเรากลัวว่าจะมีตัวอะไรด้วย เราจะมาทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางด้วยนะคะ แล้วก็เอาดินช่วงหน้านะคะออกนะคะ นี่นะคะก็คือเทคนิคเวลาเราซื้อบอนสีมาใหม่สั่งออนไลน์ หรือว่าจะไปดูตามอ่าที่เขาขายกันตามตลาดนัดหรือว่าตลาดบอนนะคะ เวลาซื้อมาใหม่ก็ควรที่จะเช็คดูดินดูตัวอะไรซะก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คดูตัวไรแดงนะคะ อาจจะลามไปอยู่กับบอนสีของเราก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เราจะไปเปลี่ยนดินกันเลยค่ะ ส่วนดินนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นดินใบก้ามปูร่อนนะคะ แบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ กระถางนะคะเราจะใช้ประมาณหกนิ้วนะคะ อันนี้เป็นกระถางใบเก่านะคะ นี่อันนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะ เราจะขยับมาเป็นหกนิ้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นถ่านแบบนี้นะคะรองก้นนะคะ เพราะว่าเวลากระถางแช่อยู่ในน้ำนะคะ น้ำอาจจะมีความร้อนนะคะ ถ่านนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยทำให้ระบบรากนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็อ่าเดินได้ดีด้วยนะคะ ระบบรากเดินได้ดีด้วยนะคะ ใส่รองก้นพอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อดินช่วงหน้าออกนะคะ จะบอกว่าดินที่เขาปลูกมานะคะ มันจะมีความฉ่ำไปนิดนึงนะคะนี่ แล้วก็หน้าดินนะคะ จะฉ่ำไปด้วย น้ำแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยนดินออกไปบ้างนะคะ ค่อยๆรื้อค่ะ ไม่ต้องกลัวว่านางจะตายนะคะ เพราะว่านางมีรากแล้วนะคะ เอาหน้าดินที่ฉ่ำออกไปได้เลยนะคะ ก็สังเกตดูที่ดินด้วยนะคะเนี่ยว่ามีตัวไรแดงหรือเปล่านะคะ อันนี้ชื่อของเขานะคะ นี่นะคะก็แค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อ อันนี้เขาใส่ถ่านมาบ้างแล้วนะคะนี่ เราจะเสริมเป็นตัวนี้นะคะ สามารถกำจัดพวกแมลงอยู่ในดินได้นะคะ แล้วก็พวกไรแดงก็สามารถกำจัดได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ใช้โรยในดินได้เลยค่ะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำไปนะคะ ดินที่เราใส่ไปมันก็จะอาจจะยุบไปบ้างนะคะ เราสามารถเสริมทีหลังได้นะคะ แล้วก็โรยตัวนี้ ข้างบนสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะสำหรับบอนสีที่เราเปลี่ยนกระถางใหม่หรือดินเก่าออกเป็นบางส่วนนะคะนำไปรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลย แล้วก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ก็แยกออกไปก่อนนะคะสำหรับบอนสีที่ซื้อมาใหม่รับมาจาก อ่าสวนอื่นมาใหม่นะคะ ก็ควรแยกออกไปก่อนนะคะ ก็ดูจากดินแล้วนะคะ ที่เราดูก็ไม่มีตัวลายแดงนะคะ แต่ว่าก็กันไว้ก่อนนะคะ นี่ไปรดน้ำให้ชุ่มแล้วไปตั้งในที่ร่มได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาบอนสีสวยๆนะคะ นี่บอนสีใบกลมแบบนี้นะคะ มาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ก็มีความสวยมากนะคะ เป็นบอนสีที่อยากได้มานานแล้วนะคะ เป็นบอนอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่อยากจะสะสมนะคะ ตัวนี้ใหญ่เต็มที่ใบสวยอลังการมากเลยนะคะ จะคล้ายๆกับบอนสีชื่นบานนะคะ แต่แต่ถ้าเป็นบอนสีชื่นบานนะคะ จะออกโทนสีเขียวมีป้ายนะคะ มีป้าย แต่ตัวนี้ไม่มีป้ายนะคะ จะออกโทนสีแดงแล้วก็มีเม็ดสีกระจายแบบนี้นะคะ นี่สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูบอนสีสวยๆนะคะ ที่เรารับมาจากสวนอื่นนะคะ นี่เพิ่งได้มาใหม่ กันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ